ขั้นตอนการใช้เครื่องบด Anfim Luna ขั้นตอนแรกเราจะทำการประกอบโถโดยให้ตัวเคี่ยวใส่ให้ตรงช่องบนเครื่องบด เพราะด้านบนจะมีตัว Safety Sensor ขั้นตอนต่อไปเปิดฝาโถเมล็ดกาแฟใส่เมล็ดกาแฟ และปิดฝา ตัวโถสามารถจุได้สูงสุด สอง กิโล เปิดสลักกั้นเมล็ดกาแฟดันเข้าด้านในให้เมล็ดกาแฟไหลลงสู่เฟืองบด เปิดสวิตช์หลังเครื่องบดไปที่สัญลักษณ์ตัว ไอ เมื่อเครื่องพร้อมใช้งานหน้าจอจะแสดงสูตรขึ้นมา โดยสูตรปัจจุบันจะถูกเน้นด้วยกรอบสีเหลือง โดยบนหน้าจอจะประกอบไปด้วย สาม สูตรที่เป็น Single Shot จะมีรูปถ้วยกาแฟเพียงถ้วยเดียว Double Shot ที่มีถ้วยกาแฟ สอง ถ้วย และตัว Extra Shot ที่เป็นกาแฟแก้วใหญ่ และอีกหนึ่งปุ่มที่เป็นปุ่ม manual ที่แต่ละปุ่มจะสามารถปรับตั้งระยะเวลาในการบดได้อย่างอิสระ ตรงนี้เรียกว่าแกนปรับเบอร์บดที่จะควบคุมหมายเลขเบอร์บดด้านบน ที่วิธีการปรับถ้าต้องการให้ผงกาแฟละเอียดจะหมุนไปทางซ้าย ให้เลขเบอร์บดน้อยลง และหมุนไปทางขวา เลขเบอร์บดมากขึ้นเพื่อให้ผงกาแฟหยาบขึ้น เพื่อหลีกเลี่ยงความคลาดเคลื่อนของเบอร์บดจากหยาบไปละเอียดแนะนำให้ทำการปรับเบอร์บดไปทางละเอียดขณะมอเตอร์กำลังหมุน เพื่อให้ได้ผงกาแฟที่เสถียรมากยิ่งขึ้น ซึ่งเครื่องบดเป็นการปรับแบบ step rate แนะนำปรับทีละ สองถึงสาม ขีดต่อครั้ง เมื่อได้เบอร์บดตามที่ต้องการ ตัวเลขบนหน้าจอจะเป็นตัวกำหนดระยะเวลาในการบดและปริมาณผงที่จะได้สาธิต ซึ่งหากต้องการปริมาณผงกาแฟที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงจากเดิม วิธีการตั้งค่าเป็นการกดที่หน้าจอรูปปากกา แล้วก็เพิ่มลดระยะเวลาในการบด โดยหน่วยเป็นวินาทีและส่วนวินาที ยิ่งวินาทีเยอะขึ้น ผงกาแฟที่ได้จะมากขึ้น วินาทีลดลง ผงกาแฟที่ได้จะลดลง เมื่อได้วินาทีตามที่ต้องการ กดตกลงเป็นการ confirm